ก็เลยไม่ค่อยได้ไหนแล้วอีกอย่างหนึ่งบางทีคนที่เราคุ้นๆหน้าตายหาทั้งหมดนะ
อ๋ออย่างนั้น
ไม่เห็นหน้าหายตายแล้วเลยตายแล้วเลยอะไรเงี้ย
วันนั้นเขาไปประชุมรุ่นเขาไม่รู้มาจากจบจากแสงทองไหมเขาบอกเพื่อนเขาที่แสงทองที่ตายเขาจะจัดงาน
ปีนี้ปีหน้า
แล้วเราก็ไปพูดเขาฟังเพราะเราก็มางานที่พระเนี่ยเป็นเจ้า
รักษาจิตให้ดีโยม
ทำไมเจ้าอาวาสเขาก็เจ้าอาวาส
ไคลแม็กซ์อยู่ปีนี้กับปีหน้า
ชื่ออะไรเดี๋ยวไป
ปีนี้ก็คือเดือนสิงหา
วัดอะไร
ปีหน้าเนี่ย
เขาบอก
เดือนกันยา
แฟนจบจากแสงทองที่หาดใหญ่ไง
คุมสติให้ดี
เขาว่าจะมาถามอยู่
นี่ดวงโลกดวงโลก
เมื่อวานเขาไม่เคยเขาถามแล้วเราก็เล่าให้เขาฟัง เลย ฟังแล้วเขาบอก
เยอะเลยครับหลายเรื่องหลายราวเพราะปีนี้มันเทียนขักตีชง เทียนขักตีชงใช่ไหมฮะ คนจีนก็จะรู้จักเทียนขักตีชง ชนฟ้าชนดิน ถ้าชนฟ้าหะดินชนดินหะฟ้าโอเคก็ไม่เป็นนี่เทียนขักตีชง อาจารย์มิสุโอะก็เทียนขักตีชง ไปไม่ได้ แล้วปีนี้ ถ้าใครเกิดปีขานปีวอก ส่วนมากก็ แค่นี้ ถ้าใครธาตุทองให้โทษโอเคเลยปีนี้รวยแน่ ถ้าธาตุทอง ให้คุณนะรวย พูดถึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าธาตุไม้ให้คุณแต่ถ้าทองให้โทษปีนี้ต้องระวัง ปีนี้ต้องระวังนะปีนี้เกี่ยวกับศาสนาเห็นไหม ที่ผมถ่ายไปเนี่ยเข้าไปดูในเว็บก็ได้ ตอนที่ถ่ายเนี่ย เดือนกุมภาเนี่ยวันที่14วันวาเลนไทน์เนี่ยไคลแม็กซ์ปีนี้อยู่2 วัน
เออ
1วันที่ 14เดี๋ยวบอกที่มาที่ไปก่อน
ก็เมื่อวานพูดให้เขาฟังแล้วเขาก็เอ๊ฟังไปฟังมามันก็ว่า
เดือนกุมภามันเป็นเดือนเสือ เดือนสิงหามันเป็นเดือนลิง นะ แล้ว วันที่14 กุมภามันเป็นวันเสือ ก็นึกว่าจะมีอะไรใหญ่ๆโตๆใช่ไหมปรากฏมันเกิดขึ้นวันที่15ที่พุทธมณฑล แล้วเดี๋ยว เดือนสิงหาจะมีอีกวันที่12 สิงหาใครแม็กปีนี้ เอาปีนี้ก่อนเดี๋ยวปีหน้าเรื่องเล็ก
สิงหามีอะไร
ถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวไปดูดวงได้
เหตุการณ์ใหญ่ๆ
จะบอกให้ฟังอายุยืนอายุไม่ยืนไม่ใช่ว่า คน ดูแลสุขภาพดีหรือกินอาหารดีๆแล้วจะปลอดภัยไม่ใช่ มันมี5 ธาตุคุณ ห้าธาตุ สมมติว่า ถ้าธาตุน้ำให้โทษ อาหารทะเลนี่ต้องระวัง อาหารทะเลนี่ต้องระวังนะครับเกี่ยวกับสารเคมี ถ้าถุนน้ำถ้าธาตุไม้ให้โทษจะเกี่ยวกับของดอง ของดองถ้ากินของดองมากๆของดองก็มีเพียงแซ มาเราเรียกว่าเพียงแซ น้ำประสานทอง คนไทยก็เรียกว่าสารกันบูด แต่ธาตุไม้ให้โทษเนี่ยต้องระวังครับ ถ้ามันให้โทษเนี่ย กินไม่กี่ที มีปัญหา ถ้าคนก็ให้คุณไม่ค่อยเท่าไหร่ น้ำไม้แล้วก็ธาตุไฟ ไฟก็เกี่ยวกับของทอดทั้งหลายแหละ ของมันนะครับ ของมันทั้งหมดเลย กินไม่กี่ทีเดี๋ยวเป็นเรื่อง ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุไม้ไฟธาตุดิน ดินนี่บานเลย ถ้าใครรวยไม่ต้องห่วงแสดงว่าธาตุดินให้คุณ นะ ถ้ามีหนี้เยอะๆแสดงว่าธาตุดินให้โทษ ดินนี่คือเกี่ยวกับเงินทุนกับหลักทรัพย์พวกที่ทำงานธนาคารเนี่ยแสดงว่าดินให้คุณนะ ถ้าดินให้โทษเนี่ย พวกของหวานพวกเนื้อสัตว์ที่มันย่อยยากมีปัญหาทางนั้น ถ้าธาตุทองให้โทษ ภูมิแพ้พวกนี้ไม่ถูกกับพัดลมเลย ถ้าธาตุร้อนของเผ็ด ถ้าไปกินนิดเดียวไม่กี่ครั้งนะมีปัญหาเพราะนั้นถ้า เพื่อความปลอดภัยเนี่ยอย่าไปกินอะไรจำเจ อย่ากินอะไรจำเจนะ เพราะเดี๋ยวนี้มันวิ่งเร็วอะช่วงนี้มันไทยแบบ จริงๆอะนะฮะ เซเว่นเนี่ย ข้าวสวยยังขายเลย ชาวบ้านจบได้ ไข่ต้มก็ขาย อะไรก็ขายหมดนะครับ แล้วเราก็ต้องไปกิน เพราะอะไรมองดูยังไงก็ปลอดภัยกว่าชาวบ้าน ชาวบ้านยังอุตส่าห์ไปทำน้ำส้มปลอม ไอ้นุ่นปลอมไอ้นี่ปลอมมันเรื่อยปลอมไม่กี่เจ้านี่ก็เสร็จหมดแล้วครับ ถ้าใครไม่เคยไปอินเดียต้องไปสักครั้งหนึ่ง ผมไม่ใช่สนับสนุนหรือว่าจะไปยับยั้งอะไรทั้งสิ้นไปดูที่ว่าเรามีวาสนาหรือเปล่า ไปดูว่ามีวาสนาหรือเปล่า พอไปสักครั้งแล้วจะรู้ว่ากูจะไปอีกไหม ถ้าไปแล้วปรากฏว่า ไม่ได้เรื่องอะไรไม่ต้องไปแล้ว ผมนี่ไปทุกปี ไปทุกปี เมื่อก่อนนี้90กว่า น้ำหนัก90กว่านะ ไม่รู้กี่โล เดี๋ยวนี้เหลือ72ตั้งแต่ไปอินเดียมาเหลือ72นะเบาหวานความดันหัวใจอะไรหายหมด หมอก็ให้ผมไปผ่าตัดนะครับแต่เขาบอกกระดูกสันหลังทับเส้น ผมไม่ไปแล้วตอนนั้นผมลดน้ำหนักหายครับตอนนี้ไม่เป็นอะไรเลย ไม่เป็นอะไรเลยเบาหวานความดันหัวใจอะไรไม่มีปกติหมดทุกอย่าง แล้วผมเคยบอกกับบางคนไปแล้วนะครับ ที่ตอนนอน สำคัญที่สุดนะครับ ตอนนี้สำคัญที่สุดแล้ว เพราะว่า พูดกับรุ่นเราเนี่ย ฟังง่าย แต่พูดรุ่นหลังๆฟังไม่รู้เรื่องที่กำลังจะพูดให้พวกเราฟังเนี่ยคิดว่าพวกเราฟังง่าย นะครับ แต่ถ้าฟังไม่เข้าใจช่างมัน แต่ถ้าถือว่าฟังเข้าใจก็โอเค ที่จะบอกโยมเนี่ยเพราะว่าอาตมาได้นิมิตจากใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ตรงนี้นะครับกำลังจะบอกโยมเนี่ย จำไว้ตอนนอนนะครับที่ตอนนอน ถ้าคิดอะไรอยู่ ถ้ากำลังคิดอะไรอยู่คิดให้จบ คิดให้จบ คิดให้จบ เพราะว่าถ้าคิดไม่จบมันเหมือนกับหมาไล่กัดแมว นะ เคยเห็นหมาไล่กัดแมวไหมครับ หมาไล่กัดแมวไปแมววิ่งข้ามถนนไปหมาวิ่งไปกลางถนนรถมาชนโต้มตาย ตายเพราะจิตไม่ได้อยู่กับตัว มันไล่ตามแมวไป ถ้า จิตมันอยู่กับตัวมันต้องเบรกใช่ไหม นี่มันไม่เบรกเลยชนโต้มตาย เหมือนกันที่ตอนนอนเนี่ย ถ้าเราคิดอะไรอยู่ ถ้าหลับมันต่อครับ มันต่อ ไม่ได้พักผ่อน เรานอนเนี่ย สวดมนต์ก็ได้ภาวนาก็ได้อะไรก็ได้ให้มันหลับคาปากนะครับให้มันหลับคาปาก พอหลับปุ๊บเนี่ย6 ชั่วโมงเท่านั้นเอง แบตเต็มแน่นอน ถ้าหลับแบบมีคุณภาพนะครับ6 ชั่วโมง แบตเต็ม แล้วสุขภาพจะดีมากครับสุขภาพจะดีมากถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพคุณสำคัญที่สุดคือนอน เนี่ยต้องทุกคนเลยต้องนอนครับ ต้องนอน แต่นอนเนี่ยต้องมีคุณภาพ ไม่ใช่ตอนนอนแม่งพรุ่งนี้กูจะหาเงินที่ไหนไปใช้หนี้เขาว่า จบ หลับแล้วมันต่อครับบางคนก็ฝันบางคนก็อะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ แต่ถ้าเรามีสติ หลับปุ๊บ มันจะตื่น ที่หนึ่งที่สองอย่างเก่งก็สวยที่สุด